สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเจอกันนะคะกับทางช่อง Natarmon Magic นะคะ หรือว่าการพยากรณ์กับพี่ณัฐมนต์นั่นเองนะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในคิวของผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคารถึงคิวของคุณแล้วนะคะอ่าคนวันอังคารในกรณีของคนมีคู่นะคะ คนที่มีประเด็น คนที่มีคนคุยหรือคนที่มีสถานะไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ การมีคนคุยตั้งแต่สี่เดือนขึ้นไปนั่นเองนะคะ คุณสามารถดูคลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารคนมีคู่เนาะอ่ะการอ่านไพ่วันนี้นะคะจะมีผลตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมจนไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นั่นเองนะคะ คนมีคู่คะคุณไปเจออะไรกันมาบ้าง วันนี้พี่เปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ หรือการอ่านไพ่แบบ General reading เราไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นดวงของท่านใดท่านหนึ่ง เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างไม่ตรงกับใจของคุณ เพราะว่าคุณอาจจะมีชีวิตอ่า relationship หรือว่าชีวิตของคุณอาจจะดีอยู่แล้วนั่นเองนะคะ แต่ว่าใครที่มีประเด็นนะคะ ในประเด็นในช่วงเวลานี้นะคะ คุณก็สามารถนำอ่าเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวดีๆในนี้ปรับอ่ากลับไปประยุกต์แก้ไขให้กับชีวิตของคุณก็ได้ เพราะว่าท้ายคลิปพี่จะเปิดไพ่แนะนำไว้นั่นเองนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ คนมีคู่ค่ะ ไพ่เปิดมาแล้วนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณ หรือว่าตัวตนของคุณตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการที่แบบว่าเหมือนคุณกำลังพยายามเรียกร้องความสนใจจากใครสักคนหนึ่งอยู่หรือเปล่า คุณกำลังถอยตัวเองออกเพื่อจะไปทำงานหาเงินนะคะ ตั้งอกตั้งใจทำงานแล้วก็อาจถอยออกจากช่วงเวลาความเครียดก็ได้นะคะ ไปอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายไปอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่แบบ อ่ะที่คุณพอใจอะประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ค่อนข้างที่เป็นช่วงเวลาของการที่แบบว่าค่อนข้างตั้งหน้าตั้งตาทำงานมากกว่าในช่วงเวลานี้ของผู้ที่เกิดวันอังคารนั่นเองนะคะ แต่ว่าใจลึกๆของคุณคุณก็ยังรู้สึกผูกพันแล้วก็ยังอยากที่จะแบบพูดคุยปรึกษากับคนที่คุณรักนะคะ อยู่นั่นเองนะ คุณก็ไม่ได้หนีหายไปไหนนะ คนที่คุณรักก็ยังคงอยู่ในใจของคุณนั่นแหละนะคะ หรือว่าในอีกในหนึ่งคุณอาจจะแบบว่านึกถึงเรื่องราวเดิมๆเก่าๆที่เขา อ่าเมื่อก่อนอ่ะเขาเคยห่วงหาอาทรคุณเขาเคยห่วงใยคุณ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนเขาห่างหายไปอ่ะอยากให้เขาอ่ะทำเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้คุณก็เลยกลายเป็นเหมือนคนที่แบบว่า อ่างั้นก็ อ่างั้นก็ฉันก็ถอยออกไปทำงานก่อนละกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างมันรู้สึกไม่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย คุณก็อาจจะแบบว่าถอยออกไปตั้งหลักก่อน แล้วก็ไปตั้งหน้าตั้งตาทำงานอะไรประมาณนั้นนะ แต่ว่าคุณก็ยังแบบว่าอยากให้เขาคนนั้นของคุณเนี่ยกลับมาถามข่าวข่าวคุณบ้างก็ได้นะ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะอยู่ด้วยกันแต่อาจจะรู้สึกว่าเขาเขาคนของคนของเราอ่ะเขารู้สึกละเลยเราก็ได้นะ ในใจลึกๆคุณอาจจะไม่พูดออกมาแต่ว่าคุณรู้สึกอยากให้เขาห่วงใยคุณบ้างอะไรประมาณนั้นถึงถึงไม่ได้มากมายแต่ว่าให้ถามเราบ้างก็ได้ว่าอะไรเหนื่อยไหมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะกำลังเรียกร้องความสนใจอยู่ก็ได้ในใจลึกๆของคุณนะตอนนี้นะคะ นะเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาของคุณอ่ะคุณอาจจะแบบเคยเจอเหตุการณ์ที่แบบ คุณต้องคอยถามเขาคุณต้องคอยเป็นคนที่แบบว่า อ่ เขาเรียกว่าอะไรคุณต้องเป็นคนที่คอยแบบ รองรับอารมณ์ของเขาหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นคนเจ้าบงการอาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงก็ได้นะคะนะหรือคุณอาจจะเป็นคนที่คอย support ในเรื่องของข้าวของเงินทองหรือเป็นคนที่คอย support ในเรื่องของสภาวะทางอารมณ์หรือว่าอ่ะคุณให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้คือคุณเป็นคนที่คอยถามเขาว่าว่าเออวันนี้คุณเป็นยังไงทานข้าวหรือยังคุณสบายดีไหมอะไรเงี้ยแล้วคุณก็อยากให้เขาทำเหมือนที่คุณทำกับเขาบ้างก็ได้ในช่วงเวลานี้สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนั่นเองหรือในอีกมุมมองนึงมันอาจจะเป็นแบบว่าคุณกำลังแบบว่า ไม่ค่อยมั่นใจก็ได้ว่าตอนเนี้ยเขา เขามีใครหรือเปล่าคุณเกิดความระแวงสงสัยแล้วก็แบบเหมือนคุณกำลังตั้งป้อมให้ตัวเองหรือว่าตั้งการ์ดก็ได้นะคะค่อนข้างที่จะมีมีมีเกราะป้องกันตัวเองในช่วงเวลานี้เพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไว้ใจคนของคุณก็ได้นะคะเหมือนเหมือนเหมือนมันเหมือนเป็นความรู้สึกที่บอกว่าเขาไม่เหมือนเดิมอะเมื่อก่อนเขาเคยดูแลเอาใจใส่เราดีแต่ว่าช่วงนี้ทำไมเขาทำตัวเหมือนคนลันลาเหมือนคนโสดอะทำตัวไม่เหมือนเดิมอย่างนี้ก็ได้นะคะคุณอาจจะเริ่มที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะพยายามที่จะบอกว่าอยากให้เขาหันกลับมามองหรือว่ากลับมาสนใจเราเหมือนเดิมซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำเขาสนใจเราดีมากแต่ว่าช่วงนี้เหมือนแบบว่าทำไมเขาเมินเฉยต่อเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในขณะเดียวกันคุณก็รู้สึกว่าหรือตัวคุณเองเป็นคนที่ขี้หึงมากเกินไปหรือเปล่า ก็ได้จนเกิดความไม่มั่นใจในตัวเองอะแต่ว่าบางสิ่งบางครั้งคุณก็ต้องคือเหมือนคุณก็พยายามปล่อยไปอยากจะพูดแต่คุณก็เลยแบบเลือกที่จะไม่พูดดีกว่าแต่ว่าก็เลยเหมือนอ่า เฟซตัวเองออกไปทำงานหาเงินมากกว่าแล้วก็ทำใจนิ่งๆทำตัวเป็นอิสระเสรีไปอย่างนั้นก็ได้นะหรือในอีกในนึงก็คือคุณรู้สึกว่าคนของคุณค่อนข้างที่จะบอกว่าทำไมเขานิ่งอะนิ่งแล้วแบบว่าไม่ห่วงใยเราเลยหรือเปล่าอะไรเนี้ยขนาดช่วงเวลาเนี้ยเหมือนโควิดอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบ เหมือนเหมือนไม่ค่อยห่วงเราอะอืมเหมือนไม่ค่อยห่วงเราเหมือนไม่ดูแลเราเอาใจใส่เราเหมือนเมื่อก่อนอยากจะให้เขาถามไถ่เราบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็เหมือนเขาดูห่างๆเราออกไปอะแต่คุณก็ได้แต่แบบทำใจแต่ว่าคุณก็ไม่ได้ปล่อยความรักนี้หายไปนะคะคุณก็ยังแบบว่าคิดถึงเขาอยู่เสมอนะคะแต่ว่าคุณก็เหมือนพยายามทำตัวที่แบบอยู่กับตัวเองมากกว่านั่นเองนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารในช่วงเวลานี้เนาะ โอเคทีเนี้ย เราไปดูตัวตนของเขาดีกว่านะคะตัวตนของเขานะคะผู้ที่เกิดอ่า ผู้ที่คนวันอังคารคิดถึงนั่นเองนะคะผู้ที่คนวันอังคารคิดถึงตอนนี้ตัวตนของเขาก็คือประมาณแบบเหมือนเขา อ่าจะเรียกว่าอะไรเหมือนเขาแบบ เขานิ่ง เนาะเขานิ่งแล้วเขาเป็นคนที่แบบว่ามันเป็น The Magician แล้วเขาแบบใช้ความฉลาดหลักแหลมของตัวเองเขาใช้ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ชอบเอาชนะเขาก็เลยใช้วิธีเนี้ยแต่ความนิ่งของเขาเนี่ยคือเขาแบบว่า พยายามที่ทำตัวให้เป็นอิสระเสรีแล้วก็แต่จริงๆเขาพยายามเหมือนเขาดัดนิสัยคุณก็ได้เพราะว่าคุณดูคุณงองแงคุณขี้หึงขี้หวงคุณเอาแต่ใจตัวเองก็ได้เขายังอยู่ที่เดิมนะคะถ้าเกิดว่าเขารู้สึกว่าคุณหายไปอ่ะเขาอาจจะไม่ทักทายไม่ได้อะไรคุณอ่ะแต่ว่าเขาก็แบบ คือเขายังรอคุณอยู่อ่ะเขารอคุณอยู่นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเปิดใจเข้าหากันนะคะ ยังพร้อมที่จะเปิดใจ ยังพร้อมที่จะมีสิ่งดีๆให้แก่คุณเสมอ แต่ว่าเหมือนเหมือนคุณก็แบบตั้งการ์ดให้ให้เขาเข้าไม่ถึงคุณนะก็กลายเป็นเหมือนเขาก็คือตั้งการ์ดเช่นกันนะคะ ตั้งการ์ดเช่นกันต่างคนต่างตั้งการ์ดให้แก่กันนะสุดท้ายความสัมพันธ์เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเหมือน The Hangman ซึ่งความรู้สึกของเขาเขาก็รู้สึกว่าทำไมความรู้สึกมันแห้งแล้งจัง คุณก็เขาก็รู้สึกว่าคุณงองแงเขาก็เหนื่อยที่จะตาม สุดท้ายแล้วเขาก็ได้ใช้ความนิ่งนะคะ เป็น The Emperor คือความนิ่งมากกว่า นิ่งเพื่อดัดนิสัยคุณก็ได้ ที่คุณแบบว่าเหมือนคุณค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองนะคะนะแล้วก็ก็ยังรออยู่นะคะ ยังรออยู่ เป็นการรอที่เหมือนการรอดัดนิสัย เมื่อก่อนเขาอาจจะเคยตามคุณ แต่ตอนนี้เขาอาจจะไม่ตาม เพราะอะไร เพราะเขาก็ไม่ขี้เขาก็ขี้เกียจทะเลาะเขาก็ไม่อยากทะเลาะกับคุณ แล้วที่สำคัญเขาก็แบบก็ยังรออยู่ที่เดิมนี่แหละ มีอะไรมีปัญหาอะไรก็มาปรับความเข้าใจกันมาคุยกัน แต่ว่ามันเหมือนแบบว่าบางสิ่งบางอย่างที่การการที่เขาทำมันก็ทำให้แบบว่าความสัมพันธ์นี้มันช้าลงก็ได้ เพราะว่าต่างคนต่างที่แบบว่ามีอีโก้ใส่กันแล้วก็ตั้งการ์ดใส่กัน เพราะฉะนั้นคุณสองคนไม่คุยกัน มันก็เลยกลายเป็นเหมือนมันต่างคนต่างแบบไปคนละทิศละทางอะไรประมาณนั้นนะคะนะทีเนี้ยเราไปดูกันดีกว่าว่าอดีตเนี่ยก่อนหน้านั้นนะพวกคุณไปเจออะไรกันมาทำไมต่างคนต่างตั้งการ์ดใส่กันแบบเนี้ยอีกคนก็แบบใช้ความเจ้าเล่ห์ใช้ความแบบฉลาดหลักแหลมเนาะใช้ความฉลาดหลักแหลมเขาว่าอีกคนก็แบบอ่าเฟซตัวเองออกไปอยู่กับตัวเอง คือมันเกิดอะไรขึ้นในอดีตของคุณทั้งสองคนเนี่ยเราไปดูกันเนาะแป๊บนึงนะคะ สักครู่เลย มีความรู้สึกว่าแบตแม่หมอจะหมดแบตแม่หมอจะหมดแล้วทีนี้เรามาดูว่าสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับคุณทั้งสองคนในอดีตคือเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คุณไปเจออะไรมานั่นนั่นเนาะก็คืออ่าไพ่เป็นขึ้นลักษณะของการที่แบบว่ามันมีหนึ่งคนในนี้ที่เกิดความระแวงสงสัย กลัวแฟนเก่าของใครสักคนหนึ่งกลับมานะคะซึ่งถ้าเกิดไม่ใช่คนวันอังคารระแวงคนของคุณว่าคุณกลัวว่าแฟนเก่าของคนของคุณจะกลับมา หรือก็เป็นอ่ะเขาก็ได้ที่ระแวงคุณนะว่ากลัวว่าคนเก่าของคุณจะกลับมาก็ได้นะคะซึ่งเขาค่อนข้างที่จะบอกว่าเป็นกังวลเพราะว่าเขารู้สึกว่าคนเก่าของคุณค่อนข้างที่จะมีดีอะไรประมาณเนี้ยหรือคุณเองก็ได้ที่แบบว่าคุณค่อนข้างที่จะกังวลคุณกลัวว่าแฟนเก่าของเขาเนี่ยกลับมาหาเพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณสู้บุคคลคนนั้นไม่ได้ก็ได้นะคะคุณสู้แฟนเก่าเขาไม่ได้คุณก็เลยกลัวเพราะเขาอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันเป็นบางครั้งเขาอาจจะมีแบบมีลูกด้วยกันเขาอาจจะมีแบบมีพันธะผูกพันอะไรบางอย่างด้วยกันแล้วเกิดความให้ทำให้คุณเนี่ยเกิดความระแวงสงสัยคุณกลัวว่าเขาสองคนเนี่ยจะกลับไปสานสัมพันธ์ทำไมตรีแล้วก็กลับไปคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะซึ่งทุกๆครั้งที่คุณมองเขาว่าคุณก็รู้สึกว่าเออเขาค่อนข้างที่แบบว่าทำไมแบบว่าเหมือนแบบไปกันได้ดีอ่ะคือมันดูเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยมันทำให้เกิดคุณเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจก็ได้นะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณหวังนะมันมันพังทลายลงไปก็ได้นะแล้วบางทีคุณอาจจะแบบว่าได้ข่าวอะไรที่แบบเหมือนแบบอ่าอาจจะมีแบบเขาไปทานข้าวกับครอบครัวมานะไปเจอไปเจอแฟนเก่ามาหรือว่าอาจจะแบบเป็นลักษณะของการที่แบบว่า อ่าทั้งสองครอบครัวเขารู้จักกันก็ได้นะคะซึ่งคุณอาจจะมีความคิดที่แบบ คิดว่าเขาสองคนเนี่ยแบบเหมือนกลับไปคืนดีกันก็ได้นะซึ่งเป็นอาจจะเป็นความคิดของคุณเองที่คุณเป็นคนขี้ระแวงสงสัยเพราะว่าในบางบางกรณีอาจจะแบบเป็นเขาอาจจะสื่อสารกันในเฉพาะในเรื่องของ อ่า ความเป็นครอบครัวก็ได้นะคะแต่ว่าในบางกรณีอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ที่คนคนของเราอาจจะไปสานสัมพันธ์ทำไมดีกับแฟนเก่าของเขาก็ได้ซึ่งมันทำให้แบบว่าความสัมพันธ์ของคุณมันค่อนข้างที่แบบว่าพังทลายมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดแล้วก็ไอ้สิ่งที่คุณวางแผนไว้เนี่ยมันจบลงแล้วก็มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บปวดนะคะเจ็บปวดความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีการเคยจบกันมาแล้วด้วยนะคะทำให้ใครคนใดคนหนึ่งนี้เกิดอ่ะบล็อกกันเกิดขึ้นบล็อกการสื่อสารบล็อกโซเชียลหรือบล็อกใจตัวเองก็ได้นะคะซึ่งอยากกลับไปสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งกับอยากกลับไป พูดอยากไปคุยอยากปรับความเข้าใจแต่ว่าก็ได้แต่แบบว่าดูสถานการณ์ไปก่อนอะไรแบบนี้เพราะรู้สึกว่า คุณก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันว่าคุณจะกลับไปคืนดีกันดีหรือเปล่าหรือทั้งสองคนก็ได้ที่เกิดความไม่แน่ใจนะว่าจะกลับไปคืนดีกันดีกว่าไหมนะเพราะว่าเหมือนแบบ อ่าหลายๆสิ่งหลายอย่างมันมีปัญหาไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกเรื่องของระยะทางเรื่องของคำพูดเรื่องของอะไรก็แล้วแต่รู้สึกมันแบกแบกความรู้สึกไปหมดเลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันค่อนข้างยากลำบากนะคะซึ่งเรื่องราวในอดีตของคุณทั้งสองคนมันจะเป็นลักษณะของการที่แบบว่ามันอาจจะมีเรื่องราวของคนเก่าๆของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยแหละเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันรู้สึกว่ามันช้าลงแล้วก็มันเป็น The Hangman คือมันห้อยตองแต่งมันไม่ไม่สามารถที่จะแบบขยับเขยื้อนไปได้หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของระยะทางหรือคำพูดหรือการปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองก็ได้ซึ่งไม่ยอมพูดไม่ยอมพูดความจริงอ่ะไม่ยอมเปิดเผยความจริงออกมานะคะนะหรือเป็นในกรณีของมีคนใดคนหนึ่งที่เกิดความระแวงสงสัยที่มากเกินไปหรือคนที่ขี้หึงขี้หวงมากเกินไปมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันค่อนข้างที่จะตายด้านแล้วก็อ่าไปไปทำให้อีกคนหนึ่งเขาเกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็บอกว่าอาจจะเกิด เกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าจบกันด้วยความอ่า ด้วยแบบ คือเหนื่อยเต็มทีอ่ะก็คือจบจบกันนะคะแล้วเขาก็อาจจะไปใช้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเขามากกว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะนะก็ประมาณนี้เนาะ ซึ่งอ่านี่คือเป็นเรื่องราวในอดีตที่อาจจะเคยเกิดขึ้นกับคุณทั้งสองคนนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนั่นเองนะทีนี้เราไปดูกันว่าฝั่งของเขานะว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะปัจจุบันนี้นะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารคะจริงๆแล้วไพ่ตกตำแหน่งจิตใจของเขานะเขาจริงเขายังรักคุณอยู่นะเขายังอยากที่จะให้โอกาสคุณอยู่นะคะแล้วก็มันจะเป็นลักษณะการที่แบบ แต่เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็น devil นะคะมันเป็น devil มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเป็น toxic เป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มีแต่มีแต่สิ่งที่แบบมันเป็นพิษอ่ะมันเหมือนเหมือนใช้คำพูดที่รุนแรงต่อกันเหมือนการกระทำที่เอาชนะกันหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะค่อนข้างที่จะแบบว่าทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลาก็ได้มันทำมันเลยทำให้เขารู้สึกเหนื่อยแล้วเขาก็อาจจะไปโฟกัสกับสิ่งอื่นนะคะสิ่งอื่นซึ่งมันอาจจะหมายถึงผู้หญิงอีกคนนึงหรือผู้ชายอีกคนนึงก็ได้ซึ่งอย่างที่พูดมามันอาจจะหมายถึงคนเก่าของเขาก็ได้ ได้นะคะที่เขาอาจจะกลับไปสานสัมพันธไมตรีอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่ได้เห็นการกลับไปแบบว่าบริบูรณ์นะคะก็ยังอาจจะเป็นลักษณะของการที่แบบว่าเหมือนเหมือนแวบๆไปเจอกันมากกว่าอะไรประมาณนั้นเนาะแต่มันก็ทำให้คุณเสียเซลล์ได้เหมือนกันนะคะ นะทีนี้เราไปดูฝั่งของอ่าฝั่งของคุณกันดีกว่าแล้วคุณล่ะคุณคิดยังไงกับเขาคะ คุณคนวันอังคารคะคุณก็ยังคิดว่าเขาคือครอบครัวของคุณคุณก็คิดว่าเขาคือผู้นำของคุณแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าสำคัญสำหรับคุณอยู่เสมอถึงคุณรู้ว่าอนาคตข้างหน้าหรือว่าเส้นทางข้างหน้ามันจะเต็มไปด้วยแบบว่าขวากหนามหรือเต็มไปด้วยความเย็นชาจากเขาที่ทำให้กับคุณนะแต่คุณก็ยังอยากที่จะเริ่มต้นใหม่อยู่เสมอเพราะว่ามันผูกพันกันเกินกว่าที่จะแบบว่าถอยหลังได้แล้วอะมันมันมันผูกพันกันเกินกว่าแล้วก็คุณก็ไม่ต้องการให้แบบว่าเขาเดินจากคุณไปนะคะอ่าคุณอาจจะรู้สึกเสียดายในการกระทำบางอย่างบางสิ่งจากที่แบบมันผ่านไปอะนะคุณคิดถึงเรื่องราวเดิมๆสิ่งตอนที่แบบว่ามีความสุขร่วมกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะคุณก็กลัวที่เขาจะเดินจากคุณไปเหมือนกันคุณก็พยายามที่จะคิดทบทวนถึงสิ่งที่ผ่านมาว่าเมื่อก่อนเราเคยมีความสุขกันยังไงอะไรประมาณเนี้ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาของความเสียดายก็ได้ในช่วงเวลาเนี้ยสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะ มันทำให้คุณพยายามที่จะบอกว่าเหมือนที่อย่างที่บอกมันอาจจะทำให้คุณต้องแบบถอยออกไปนะจากความสัมพันธ์นี้ ในชั่วระยะก็ได้นะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นเดอะมูนคือมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันมันยากเกินเกินกว่าที่จะคว้าก็ได้นะคะเพราะว่า มันเหมือนแบบ อ่าข้างหน้ามันมีแต่อุปสรรคอ่ะมันเป็นแบบ มันมีแต่ความเย็นชามันมีแต่ความ ความเสียใจนะคะคุณก็ทำอะไรไม่ได้คุณก็เลยเหมือนหยุดนิ่งดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะซึ่งความเป็นจริงแล้วคุณก็ไม่ต้องการให้เขาของเขาคนนี้เดินจากคุณไปหรอกแต่ถ้าเกิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมันโดนลิขิตมาแล้วอะไรเงี้ยมันคุณก็จำเป็นที่ต้องยอมรับกับโชคชะตาตรงนั้นนะทั้งที่ความจริงคุณก็ค่อนข้างจริงจังกับคนคนนี้มากๆนะแต่ว่าอย่างที่บอกเหมือนคุณรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ค่อนข้างยากมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนมันไกลเกินเอื้อมก็ได้นะคะหรือว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างมันที่มันทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความต่างของคุณหรือเรื่องของอ่าอุปนิสัยก็ได้หรือว่าเรื่องของทัศนคติหรืออะไรก็ได้หลายๆอย่างนะคะ นะอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คุณทั้งสองคนมันค่อนข้างจะบรรจบกันยากแต่ยังไงก็แล้วแต่เรามาดูกันดีกว่าว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนจะเป็นยังไงกันบ้าง ว้าวแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะก็ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งน่ะเข้ามาติดต่อสื่อสาร ก่อนนะคะหรือเป็นคนที่สามก็ได้ที่จะทำนำพาให้กับ คุณทั้งสองคนได้กลับมาเคลียร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งคุณอาจจะเป็นไปได้คุณอาจจะต้องใช้เพื่อนก็ได้นะคะใช้เพื่อนคุณนำทางนะ มีแน่ๆค่ะหรือว่าหนึ่งในนี้คุณคุณวันอังคารคุณก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้แบบว่า พบเจอคนใหม่ก็ได้นะคะนะถ้าเกิดว่าคุณตัดสินใจที่จะเลิกลาจากคนเก่าคุณก็อาจจะมีโอกาสที่ได้พบเจอคนใหม่ๆเข้ามาทำความรู้จักกับคุณก็ได้นะคะผ่านทางเพื่อนของคุณผ่านทางหน้าที่การงานหรือผ่านทางการศึกษาเรียนรู้ของคุณก็ได้อาจจะเป็นแบบถ้าเกิดในกรณีของคนที่ยังศึกษาอยู่ก็อาจจะเป็นที่ที่สถานที่ศึกษาหรือบางคนก็อาจจะเจอในสถานที่การเดินทางนะคะหรือแม้แต่กระทั่งแบบว่าเพื่อนแนะนำก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีของคนที่ยังค้างคาในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆอยู่อะอาจจะมีโอกาสได้กลับมาเคลียร์กันอีกครั้งหนึ่งแต่อาจจะเป็นลักษณะการที่แบบมีบุคคลที่สามนำพาให้ความสัมพันธ์นี้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้าเป็นไปได้คุณก็สามารถที่จะแบบว่าบอกเพื่อนหรือว่าวานเพื่อนก็ได้ที่แบบว่าถ้าเกิดอยากคุยกับเขาอาจจะเป็นเพื่อนให้เพื่อนเป็นสื่อกลางระหว่างคุณกับเขาก็ได้เพื่ออ่าได้จะอาจจะจะมีโอกาสที่จะปรับความเข้าใจกันเพราะว่าดูฝั่งของเขาเขาอาจจะแบบ นิ่งอ่ะเพราะเขาก็นิ่งเหมือนกันเหมือนเขาพยายามที่ดัดนิสัยคุณนะแต่ว่าตัวคุณเองคุณก็ดันถอยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าต่างคนต่างแบบว่าไปคิดไปคนละแนวแล้วพอคิดไปคนละแนวมันก็ไม่สามารถที่จะแบบบรรจบกันเพราะฉะนั้นคนที่สามารถที่จะมีอิทธิพลหรือการที่แบบว่าอ่าทำให้คุณสองคนได้มีโอกาสได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นบุคคลที่สามก็ได้ซึ่งอาจจะหมายถึงเพื่อนก็ได้หรือคนที่คุณทั้งสองคนรู้จักนั่นแหละนะคะหรือนับถือนั่นเองนะคะอาจจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกลับมาสานสัมพันธ์กันนะคะแต่ว่า อ่า มันอาจจะเป็นในลักษณะของการที่แบบ ถ้าคุณทั้งสองคนไม่ได้สานสัมพันธ์กันนะคะมันอาจจะเป็นเหมือนแบบ เหนื่อยกับการที่ต้องอ่าดันทุลังไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะสุดท้ายแล้วคุณอาจจะเป็น The Sun คือต่างคนต่างไปใช้ชีวิตของตัวของคุณเองทั้งคู่ก็ได้ก็เป็นไปได้นะคะมันอยู่ที่ว่าคุณคุณจะเลือกแบบไหนนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าว่าไพ่ Oracle มีอะไรแนะนำคุณหรือเปล่า สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรกับผู้ที่เกิดวันอังคารในกรณีของคนมีคู่คะรู้สึกว่าคนวันอังคารค่อนข้างหนักหนาสาหัสเหมือนกันเนาะ ไพ่บอกว่า บางทีบางครั้งการที่เราได้อยู่คนเดียวอะอยู่เงียบๆอะไรเงี้ยการเบรกมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราหวังและตั้งใจอะ มันอาจจะจำเป็นจะต้องถอยก็ได้จริงๆแล้วก็ได้เพราะว่าไพ่ใบแดงเกิดขึ้นเนาะเพราะจริงๆแล้วคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์คุณเป็นคนที่หน้าตาดีเป็นคนที่แบบว่ามีเสน่ห์นะคะยังไงก็แล้วแต่คุณเลิกส่องเขานะถ้าเกิดว่าคุณไปแอบส่องแอบมองเขาไปดูเขาตามโซเชียลตามอะไรก็แล้วแต่คุณก็เลิกได้แล้วนะคะเลิกพฤติกรรมนั้นนะมันทำให้คุณเจ็บปวดคุณก็หันกลับมาดูแลตัวเองดูแลครอบครัวของคุณจะดีกว่านะคะเพราะว่าอะไรก็แล้วแต่ที่บางครั้งมันเราต้องจำเป็นต้องให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวบางทีมันก็ไม่ไม่คุ้มอะไม่สมดุลอะคือมันแบบมัน waste your time อะมันคือมันเสียเวลาของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณดูแล้วเขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณแล้วคุณต้องเป็นฝ่ายที่แบบว่าต้องตามเขาอยู่ฝ่ายเดียวเพราะฉะนั้นมันมันก็ถึงเวลาของคุณที่คุณจะต้องแบบว่าหยุดได้แล้วอะเบรกนะคะไพ่บอกว่าก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องแบบว่าหันหันกลับมาดูแลตัวเองแล้วก็เบรกซะสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มันดูแล้วมันไม่ใช่ของเราก็ต้องปล่อยมันไปแล้วก็หันกลับมาดูแลตัวเองหันกลับมาดูแลครอบครัวรักตัวเองนะคะแล้วก็อยู่กับตัวเองมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหมคะก็อาจจะต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งใช้สติของเรานี่แหละนำทางนะคะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาในด้านใดๆก็แล้วแต่นั่นเองนะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารก็ประมาณนี้นะคะก็คุณเหมือนแบบเป็นคนมีคู่ที่ดูเหมือนคุณใกล้จะโสด <laughs> อะไรประมาณนั้นเลยนะคะยังไงก็มันอยู่ที่คุณเลือกนะคะไพ่ก็มีหน้าที่เป็นไกด์ไลน์แนะนำแนวทางเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่มีปัญหาอยู่แม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณด้วยขอให้ผ่านพ้นในช่วงเวลาที่แย่ๆตรงนี้ไปยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่ดูไพ่ส่วนตัวหรือว่าปรึกษากันก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยเดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ได้นะคะยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อ่าก่อนจากกันก็ขอให้อ่าฝากกดติดตามนะคะกดกระดิ่งไว้เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆจากพี่ด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้พี่ทำขนมกะหรี่ปั๊บนะคะกะหรี่ปั๊บนะคะแล้วก็โรตีกรอบนะคะยังไงก็ฝากสนับสนุนนะคะกดสั่งซื้อได้ที่ Facebook ของพี่นั่นเองเดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ